สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนสังคมครูเบียร์ค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
หลายๆคนเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร การออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างประหยัด แต่ในความจริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดสู่ความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงานไปจนถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างไร พอประมาณคือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ
ได้ฮะ
ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น
ฮัลโหลค่ะ
ต้องมีคุณธรรม
ค่ะ
และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
เมื่อ
อ๋อได้ได้ค่ะไม่ถึงอยู่ในลังแล้วใช่ไหม
หลายๆคนเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร
ได้ได้ค่ะได้
การออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างประหยัด แต่ในความจริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดสู่ความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงานไปจนถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างไร พอประมาณ คือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร
ไอโฟนห้า
มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม
ไม่แตกที่
ยกตัวอย่างเช่น